จบการไลฟ์สตรีมหรือเปล่า อ่านกันกันนั้นอีกอย่างนะอีกไว
เอาเอาเอาผ้าเนี่ย
เอาแล้ว เล่นสี่วิสี่กันขอรับ รอบเปิดตัวรอบเปิดตัว อาจจะเริ่มกลับไปทำแล้วเพราะว่าโหลดแอปอะไรกลับมาหมดแล้วอืม ไป สี่วิสี่ฮะ
ตัวเป็นคนมอบตัวเองมาหาว่ามันช่องบาทตัวนี้
คลิปนี้ไม่มีเอฟเฟกต์ลง เพราะ ทำคลิป คลิปแรก เอ้ยคลิปที่สอง ของสองพันยี่สิบเอ็ด เอ้ยเชียร์แล้วไง ทุกคนคงจะเห็นแล้วสิ คือผม ใช้ โหลโหล โหลโหลโหล เฮ้ย สวยเพื่อน ทำเพื่ออะไรวะ อือหือเพื่อน โอ้โห เอ็ม ห้าร้อยด้วย ถุยนั่น เอ็ม ร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเดี๋ยวรอตาหน้า ก่อนอัดคลิปผมได้เจอโปรครับ ยังไม่ชินมือเพราะว่าเพิ่งจะฝึก ชึบ โอ้โห ไม่ทัน อะไรวะ นี่ <laughs> นี่กดผิดอีก เป็นไง เป็นไง สเต็ปกดผิด กดผิด กดผิด โอ้โห อ๋อ ฮะ ฮะ อะไรวะ
ไอ้เหี้ยมึงโปรด้วยว่ามึงว้าไปหามาเลยเนี่ยเย็นจังวะ ไอ้สัส มึงจะเล่นโปรดิมันไม่ดี
เออเอม โอ้โห โอ้โห โอ้โห
มึงจะมึงจะเล่น
โอ้โห โอ้โห เต็มหน้าเต็มตา <laughs> น่ะ เออ เออ โอ้โห หายไปเลย
ไอ้เหี้ยอะไรวะ เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิมึงวิ่งมึงมาไปหามันใหม่ดิไอ้เหี้ยมึงโปรด้วยว่ามึงมาไปหามันใหม่ดิโปรดิมันไม่ดี
อะไรวะ
มึงว่าไปหามันใหม่ดิ มึงใช้โปรเว็บไหนวะไอ้เหี้ยมึงมาแบ่งกูบ้างดิ ในเพื่อนอะไรวะไปเพื่อน
เฮ้ย อะไรวะ
ไอ้วะพี่
เมื่อกี้
มันว้าไปนะ เดี๋ยวมันว้าไปนะคนว้าไปเพื่อนว้าพี่ อ้าวเพื่อนไม่ว้าแล้ว ว้าแล้วเพื่อนโอ้มันไม่ลุกเอง
มันเพื่อนตรงไหนวะ โปนั่นน่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
มึงยิงกูเนี่ยเหรอวะ อ๋อมึงว้าไปแล้ว มึงจริงว่ะเพื่อน
เออทุกคนไม่รู้นะว่าเห็นหรือเปล่า คือเมื่อกี้เรากำลังยิงมันอยู่มันวาร์ปเข้าไปชาร์จเลย
ไม่พวกกูยิงมันก็ได้ ใครมันโทรมาวะ
โอ้โห ทุกคนเห็นใช่ไหมฮะ ตัวหน้าตัวตา ขอให้ จี เอ็ม ดูคลิปนี้นะ
มึงอย่าเพิ่งโดนระเบิดดิไอ้เหี้ย
ขอให้ จี เอ็ม ดูคลิปนี้
อย่าเพิ่ง
นี่นี่คนนี้คนนี้ ชื่อนี้ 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 ขอให้ จี เอ็ม ดูคลิปนี้
ถ้าทันได้ยิง
เออ อย่า อย่า อย่าผมว่าลบโปรทิ้งนะฮะ ผมอัดคลิปอยู่นะ
ล้มหมดแล้วอ่ะ
ผมอัดคลิปอยู่นะ
เหี้ยมึงให้กู
โอ้โห โอเค ฝากไปบอกถึง จี เอ็ม ด้วยนะฮะ คนแบบนี้ไม่ควรอยู่ในสังคม
ไอเวลแปดจะไปลงไหม ตึงว่ะเวล
โอ้โห ไม่ได้คิวเลยอะ
เองแม่งของเจ๊งไอ้เหี้ย
นี่นะ จำไว้นะ คนนี้นะ นี่นะ Damage สี่พัน โอ้ my god โอเค อยู่ไหน อยู่ไหน นี่คนนี้ วันนี้เจอสองคนละโป เจอโปสองตัวเร็วอะไรวะ วันนี้วิว โอเค อาจจะมีซูมหรือไม่ซูมบ้างแต่ว่าเดี๋ยวเอฟเฟกต์ค่อยทีหลัง เอฟเฟกต์ค่อยไปโหลดทีหลัง ช่วงนี้ยังไม่มีเอฟเฟกต์ใส่ รับเปิดตัว
เพิ่มเติมอีกรอบหนึ่งส่วนศพสามีทางครอบครัวตกลงกันแล้วด้วยนะคะว่าจะเก็บเอาไว้ก่อนจนกว่าจะจับ
เอ็มห้าร้อยละกัน ปืนเดิมละกัน เอามามาทับกันนะเออเผื่อคนบางเผื่อคนบางคนไม่รู้ว่าผมปรับลากหัวยังไง นี่ผมปรับอย่างนี้นะเอาไปปรับตามกันได้ เออโอ้โห เจออีกแล้วเหรอ เจออีกแล้วเหรอ โอ้โห ไม่น่าจะไม่ใช่ละ เออเจอขอดูชื่อแป๊บ เพื่อนซอยข่อยเนี้ยเออ มันอยู่ไหนอะ เอาอะไรวะ เดี๋ยวค่อยวนไปดูในคลิปแล้วกัน
เปิดโปรเลยที่เหลือ
ราชาโป
เนี่ย ยังไม่เปิดโปร
ดีเซิร์ตไอวอจัดมา ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งด่ากันนะใจเย็น
ออกแล้วอีก
เออค่ะเออโอ้โหอือหืออู้โอ้โหอา
อิสลามด้วยไง
ตายแน่ กูตาย
เขา
ตาย
ให้เขาพูดไปแค่นั้น คิดว่ายังไงก็น่าจะรู้จัก ยังไงก็ต้องรู้จักค่ะเพราะแกพูดอยู่ว่า
การพันยาแบบนี้มัน อะไรกัน
ว่าทุกครั้งเวลาแกไปไงก็เจอแต่พ่อบังฟิตไม่ไม่ไม่เคยเจอตัวบังฟิตเลย ใช่
อืมกูรู้ละ
ตัวเองบริสุทธิ์ใจถ้าตัวเองเออไม่ผิดไม่ได้ทำอะไร
โอ้โห
เพราะว่าการฆ่าตรงนี้คือมันก็ก็โหดร้ายเกินไปในการกระทำแบบนั้นถ้าเกิดว่าเป็นคนดีๆกันอยู่แต่ถ้าเขายังยืนยันว่าเขายังบริสุทธิ์เขานั่นนี่นู่นเขาไม่
ไอพอเพียง
ก็มามอบตัวดีกว่าเพื่อความบริสุทธิ์ใจค่ะจะต้อง
ไอเนี่ย แน่นอนไอพอเพียงเนี่ยแน่นอน
เป็นน้องเนี่ยบริสุทธิ์ใจจะหนีทำไมใช่ไหมก็ไม่ต้องหนี
รีเสิร์ชมาก่อน
ก็แกก็ไปสบายแล้วแหละเนาะไม่ต้องมาแบบ
ทำไมตานี้มันเจอแต่ พวกเกียนๆอย่างนี้วะ
ตามต้องเหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยแกก็ไปสบายแล้วนะพี่ก็บอกว่าเออไปเถอะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงพี่ก็ห่วงลูก ก็อยากให้แกไปที่ดีๆอะไรเงี้ยไม่ต้องห่วงอะไร ก็เราเป็นหน้าที่ของตำรวจค่ะคิดว่าอีกไม่นานน่าจะ
คุณผู้ชมครับแล้วในตัวกลุ่มคนร้าย มีอยู่คนหนึ่งไม่ได้โดนหมายจับนะฮะแต่เป็นเครือญาติของบังฟิตคนนี้เนี่ยไอทีสื่อก็สงสัยบอกเอ๊ะ ไม่โดนข้อหาแต่ก็หนีด้วย
ทีมทีมมันก็โปทีมมันก็โปไอพอเพียงอะโปไอพอเพียงฝั่งนู้นอะโป พอเพียงฝั่งนู้นอะโปไอพอเพียงอะ
ว่าบังหมีหายไปอีก
โอเค
ในคดีนี้ล่าสุดครับเราไปเจอ
จะพูดให้ต่อวะ
เราก็ถามบอกว่าพี่แล้วบังหมีหายไปไหน ยืนยันด้วยนะฮะบอกว่าเอาจริงนะเขาก็คงจะตกใจเหมือนกันเพราะข่าวออกมา
จันจับจ้องใจอย่างนั้นเจ๊กวาย
ซึ่งตัวของบังหมีตอนนี้ก็ยังติดต่อไม่ได้ตัวของพี่ชายบอกผมก็ดูข่าวจากอมรินทร์ทีวีนั่นแหละวันนี้คนในครอบครัวกับหมู่บ้านหวาดผวากันไปหมดหากตำรวจทำจับผิดตัวจริงชาวบ้าน
โอ้โห
ในเมื่อท่าน
โอ้โห
เขาก็พร้อมจะยอมรับ
ผมผมผมว่าไม่ใช่ไอพอเพียงละผมว่าไอ โอ้โห นี่ฉันดูโปรอยู่หรือ เก่งไปขอโทษ ฉันว่าไม่เก่งแล้วนะ เราว่านายโป ทุกคนดูไว้นะไอ้นี่นะโปไอ้นี่ ทุกคนดูนะไอ้นี่นะไอ้เนี่ยที่ผมดูมันอยู่นะไอ้นี่นะ <laughs> ศพกู เนี่ยไอ้เนี่ยก็โปรไอ้เนี่ย อย่างชอบเลย
นี่ครับเพราะฉะนั้นเอาล่ะถ้าครอบครัวเขาผิดพร้อมยอมรับแต่ถ้าไม่ผิดตำรวจก็ต้องชี้แจงให้ละเอียดว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมฮะผมขอกลับตลับกลับไปเพราะเสี่ยสุชาติวันนี้เจอศพ
ทุกคนครับผมอยากออกเกมผมออกได้ไหมอ่ะอืม
มันมีอันหนึ่งซึ่งเพื่อ
ทนไม่ไหวละ
สงสัยรถเสี่ยสุชาติโดนฝังทั้งคันเนี่ยในบ่อดินคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมฮะแล้ว
เฮ้ย ขึ้นไปได้ไงวะอ๋อ
รถขึ้นมาเนี่ย มันมี
อือหายไปแบบนี้
อมรินทร์ทีวีเราตามเรื่องนี้ตั้งแต่วันแรกเลยที่ครอบครัว
โอเคกูเชื่อละ
ให้เข้าลงไปช่วยเหลือคดีนี้เนี่ยนะฮะประเด็นก็คือว่า ตำรวจ
เพื่อนฮิวหน่อยเออ
บอกว่าตัวบังฟิศเนี่ยไปลวงคนขับรถแบ็คโฮซึ่งเขากำลังขุดดินเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะอยู่สวนข้างๆแล้วก็บอกในทำนองที่บอกเนี่ยพี่พี่ช่วยบอก
เฮ้ย ว้าวฝั่งนี้เฉยเลย
ผมจะฝังวัวสามตัวล่าสุดครับ
โอเคโอเค
เรา เจอคนขับรถแบ็คโฮนะฮะแต่คนคนนี้ไม่ได้มาขุดหลุมให้กับบังฟิศแต่อยู่ในเหตุ
ไม่รู้ รายงานหมด ไม่รู้ ไม่รู้ละรายงานหมดเลย
คนคนนี้ครับผู้ชมฮะก็น่าสนใจเหมือนกันชื่อว่าคุณสมคุณสมเปิดใจกับอมรินทร์ทีวีเนี่ยนะฮะบอกว่าจริงบังฟิศเป็นคนขอให้มาขุดหลุมตอนนั้นเนี่ยมีการพยายามถามบอกบังฟิศจะขุดทำไม
คลิปนี้ไม่มี
บังฟิศบอกว่าจะขุดปรับหน้าดินจะทำสวนยางพาราใหม่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ
ปกคลิปนะ ทำคลิป ครั้งแรกในรอบสอง
บังฟิศเนี่ยก็เดินไปบอกกับคนขับรถแบ็คโฮบอกพี่พี่
ไอซ์ค้าง อือหือ
ให้หน่อยนะแล้วเดี๋ยวจะฝังวัวด้วยสามตัวจะจ่ายค่าจ้างเนี่ย สองพัน บาทนี่ครับคุณผู้ชมฮะซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยสำหรับกลุ่มพวกเขาเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยพวกเขาปฏิเสธเพราะว่าเขาอยู่กันคนละแผนกรถแบ็คโฮที่เข้ามา
อู้อะไรวะ
มันจะเป็นอีกโซนหนึ่งแต่อยู่ในบริษัทเดียวกันซึ่งหลังจากนั้นเขาก็เลยยอมรับว่าอ๋อเขาเห็นบังฟิศจริงบังฟิศมาขอให้ขุดหลุมจริงแต่เขาไม่ได้ขุดให้และหลังจากนั้นเขาก็ไม่รู้อะไรอีกเลยจนกระทั่งข่าว
โอ้โห
เฮ้ยไอ้จุดที่เราเจอบังฟิศมันคือที่ฝัง
หมวกแตกเลย
ลองฟังเสียงเจ้าตัวหน่อยฮะคนที่เจอบังฟิศแต่ไม่รับงานให้บังฟิศฮะ
ผู้ชายเดินเข้ามาติดต่อบังฟาว่า ขอช่วยให้ขุด หลุมฝังวัวให้หน่อย โดยมีค่าจ้างให้สองพันบาท
แอดมินดูคลิปนี้ไว้นะฮะผม
ทีก็คือในทีมงานของ
ดูโปร
อ่าแล้วก็ทีนี้บางบางฟา
สุดยอดเลยเฮ้
ส่วนตัวแก
นี่นี่ก็โปรเนี่ยไอเนี่ย
รถแมคโคร เพราะเพราะเพราะแกคนละแผนกกันแล้วก็แกก็ไล่ให้ไปคุยกับ ไอ้คุยกันเอาเอง แล้วก็ทีนี้แมคโครก็ขุดเสร็จก็กลับไปทำงานของตัวเองเกี่ยวไม้กันเอาเอง แล้วก็หลังจากนั้นก็
รีพูด
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยตกใจมากตกใจมากเลย ไม่คิดว่าเหตุการณ์มันจะเป็นแบบนี้
ไอ้นี่ใช่ไหม โกง
นี่ครับอีกมุมหนึ่งครับผู้ชมฮะก่อนจะจบคดีนี้นะฮะเรื่องของการปิดล้อมเขาลูกไฟเขาลูกไฟมีความสำคัญยังไงทำไมตำรวจเนี่ยนะฮะต้องปิดล้อมและห้ามตอนนี้ชาวบ้านขึ้นเขาลูกไฟปฏิบัติการปิดล้อมเขาลูกนี้ครับผู้ชมฮะเพราะตำรวจเองเนี่ยทราบว่า
นี่ก็โกง อีกหนึ่งตาปุ๊บหยุดคลิปเลยตัด โอเคคลิปนี้เล่นแค่สามตาพอ
เขาซึ่งบังฟิศเองเนี่ยนะฮะมักจะขึ้นไปจับนกเนี่ยนะฮะ
<sighs> ฉัน
บนเขาบังฟิศจะใช้ชีวิตอยู่แบบนี้เป็นประจ
เกลียด ฉันเกลียด
จึงเชื่อว่าบังฟิศน่าจะหลบขึ้นไปอยู่บนเขาหรือไม่ เพราะถ้าหนีออกนอกพื้นที่อาจจะหนียากเนื่องจากตำรวจปิดล้อมเส้นทางเอาไว้ทั้งหมด
ไอโปไปตายซะ
วันนี้ครับคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าเจ้าหน้าที่ปิดกั้นพื้นที่ และผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องห้ามขึ้นไปบนเขา น่าสนใจก็คือว่าทางด้านของกำนันสุวิทย์ครับกำนันบอกกับเราเลยว่าบังฟิศกับครอบครัวเนี่ยชอบเดินขึ้นไปบนเขาลูกนี้ขณะเดียวกันเนี่ยถามว่าแล้วมันจะมีโอกาสที่บังฟิศจะไปซ่อนตัวตรงนี้หรือไม่กำนันบอกว่าอันนี้อาจจะตอบยาก แต่เอาจริงๆเนี่ย
อะไรวะ
ในเขาลูก
ไอ้ทุกคนเดี๋ยวผมทำให้ดู ผมปรับตามผมแล้วทำเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเข้าโซนฟรีสไตล์ก่อน